มุดดำลงไปแล้วนะครับมุดดำลงไปแล้ว มุดดำมาราธอนครับผม ลงไปหลายรอบแล้วครับ
หวานครอบช่างต้นน่ะนะ
อึบอึบอึบขึ้นมาแล้ว ช่างต้นขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
ให้สีดึงเลยนะ
ได้ล่ะ
เห็นว่าน่ะเสียก
ใส่เสียบเพิ่น
ขาวๆน่ะ
เชือกเพิ่นเชือกเพิ่น
ขึ้นว่าอะไรแท้นัก
นักแท้นักแท้ แม่ยายแม่ยายลงไปช่วยแล้วครับพี่น้อง มาดูพวงอายาขนาดไหน นั่นแม่ระวังปลามันใหญ่นะลากแม่ตกน้ำนะบอกก่อนนะ อุ๊บลงไปอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไหนล่ะโผล่มาอีกเจ็ดยังยังโอ้แม่แม่แม่ แม่แม่ดึงดึงโอ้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 
ต่อใหญ่ครับ
ต่อใหญ่ครับ ลงไปอีกแล้วครับพี่น้องแม่แม่ดึงมาเด้อ ลากแม่ตกน้ำเนี่ยปลาอยู่เออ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 ขึ้นมาแล้ว อึบทุบโอ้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 ต่อวะ โอ้ โอ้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 ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องไงปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่โอ้โอ้ โอ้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  โอ้แม่บอกเยอะแยะโอ้ ต่อพี่น้องไงต่อต่อ
ตัว
โอ้
ผู้ใดก็ว่าแต่ตัวยากลำบาก
ต่อโอ้ โอ้ปลาช่อนยายพันเลยพี่น้องเลย
อุ้ยเยอะเอาเลย
โอ้เต็มพี่น้องเลย
ว้า
คักคักอีหลี
เอ๊ะ
ปาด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 โอ้
เต้นออกตัวนั้นเนาะ เต้นไปหุ่นเนาะ
โอ้ชานี้พี่น้องเลยเดี๋ยวดูกันดูกัน
ออกสองตัว
ออกสองโตนี่นี่ขนาดออกสองโตแล้วเนี่ย เอิด
อีหยังนี่ หลังปลาดุกที่ไหน
อีหยังอ่ะ
ไหน
นี่
หลังมันดิไหนไหนไหน
หลังปลาดุกแม่นบ่
โอ้หลังปลาดุกปลาดุก
โอ้ยมันดุกออก
อ้าปลาดุกออกแล้ว ไหนไหนอยู่ไสอยู่ไสปลาดุกอยู่ไส
มาลงไป
ไหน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 โอ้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 
พูดอ่ะ อุ้ยมันคือออกได้
โอ้คือออกไปท่าน
มันตัวน้อยที
ฮะ
ปลาดุกออก
หลังปลาดุกก็ยังว่าเอ้คุณ
รอดมารอดแฮเด้ โอ้โอ้โอ้
คุ้มมาก
โอ้ยังโอ้ลังลัง
ปะนี่
ปาดปาดปาดพี่น้องเลย อืม
ออกมันออกนี่มันออกมองที่อันบ่มีนั่นตี
เออ
บ่มีแห
บ่มีแห
โอ้โห ตัวนี้สิหลุดนี่นี่นะเอาไหม ว่าหลุดจังได
อยู่อยู่ในแหแม่อยู่ในแห
ไม่มันอยู่ข้างหลัง
บ่รุดดอก
มันแม่นอ๋อ
บ่รุดบ่รุดอยู่ในแหเต็มอายานะแม่
ว่าหลุดจังไดเดี๋ยวนี้คนหูจักว่ามันสิหลุดอยู่
นั่นน่ะ เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวดูหน่อย หลังหลังอายะเลยในโพรงมีไหมนะ
พงยังบ่
ไม่พุ่งบ่
ในโพรงยังบ่ดูดิ
หมดแล้ว
มีน่ะมีตัวนึงบ่น่ะ
มีบ่
มีไหม
อุ้ยไม่หยังอ่ะ
ไม่ยังอ่ะ
ไม่หยังอ่ะนี่น่ะ
นี่
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกก็เด็กกับปลาดุกยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ปลาดุก
ตัวนึง
เอาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยเอ้ย
ยกขึ้นมาจุมา ยังอยู่น้องน้องจะลุดออกมาทางนี้ได้แม่เนี่ยนี่ตัวมันตั้งโพงแม่แม่แม่
ยังวันนี่ล่ะ
ผมก็ถือกล้องไม่สะดวกจับเลยแม่ โอ้ไม่โพงไม่ตวงนะแม่มันยังอยู่มันยังอยู่ นั่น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 อยู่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 
เห็นเดี๋ยวเห็น
อยู่อยู่เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นแม่บอกเดี๋ยวเห็นอยู่ครับอยู่มือมือล่วงพี่น้องไงรู้ล่วง อ้าวนี่แม่เอ้ยนี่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 อยู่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 โอ้ย ไหนล่ะ
มันเข้ามานี่นี่
ไหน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 
เห็นไหม เออน่ะเออโอ้ยเอาบ่ได้เดี๋ยว
เออปลาเข้าป่า
ปลาเขาปลามันไข่ตัวมันเขาปลามันบ่ลง
เออปลาช่อนเออเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวกับพี่น้องเลย
เบิ่ง
เบิ้งเจ้าของบ่อเจ้าของบ่อมาช่วยแน่
บ่บ่กล้าหนีอยากเบิ่งเนาะ
โอ้
หลุดออกไปตัวนึงไหลออก
อืมว่าเพราะว่าเห็นหลังนี่นี่หลังแบบนี้มันหลังปะ
เออ มีอีกไหม โอ้
ตำรวจค่อยขาเอาปลาคอนะ
เอาครับ
เดี๋ยวค่อยสิมายามดอกเพิ่นว่า
เจ้าของบ่อเจ้าผู้รับเหมาเลย โอ้ ปลาดุกใหญ่หลุดไปตัวนึงวะนี่
ตัวนึง
ปลาดุกใหญ่หลุดตัวนึงครับยินดีกับท่านด้วยนะครับผมผลงานช่างต้น ขอบคุณครับ